ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับมีเหตุเขาบอกรถกระบะ2คันเนี่ยลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมา30คนแล้วมาชนกันเองครับงานนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตีหนึ่งวันที่8มกราคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์นะฮะเป็นรถกระบะ ชนกันแล้วก็เสียหลักตกข้างทางมีคนเจ็บคนตายบนถนนสาย323สังขบุรีด่านเจดีย์3องค์ โดยเส้นทางดังกล่าวค่อนข้างจะมืดนะครับ พบรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินนะครับจอดอยู่กลางถนนมีร่องรอยถูกชนที่บริเวณด้านขวาของตัวรถส่วนคนขับอาศัยความมืดหลบหนี ห่างออกไปประมาณ10เมตรพบรถกระบะอีซูซุแบบมีแคปสีดำ สภาพรถเนี่ยชนกับต้นไม้อย่างแรงจนรถพังเสียหายยับเยินใกล้ตัวรถพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง1คนโดยมีท่อนไม้ทับขาทั้งสองข้างทราบชื่อคือนางสาวมะนอซาวเป็นชาวเมียนมานะครับจึงนำร่างเนี่ยส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลสังขบุรีนอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายชาวเมียนมา2คน ชื่อนายซออ่องกระดูกสะโพกหักศีรษะแตกอาการสาหัสและนายซูไปอู่ ศีรษะแตกนะฮะจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นชาวอำเภอพญาตองซูมาจากเมียนมาเดินทางลักลอบเข้ามาด้วยกันเนี่ยประมาณ30คนผ่านช่องทางธรรมชาติที่หมู่8ตำบลหนองลูก่อนจะมีรถกระบะ2คันมารอรับแต่ระหว่างทาง ไม่รู้ว่ารถกระบะ2คันนี้ขับกันยังไงฮะมาชนกันเองซะอย่างนั้นนะครับ ชนกันอย่างจังเลยนะครับ ทำให้นะฮะแรงงานที่มากับรถ หลบหนีไปนะครับวิ่งหลบหนีส่วนคนเจ็บ2คนพยายามจะวิ่งหนีพร้อมกับคนอื่น แต่บาดเจ็บวิ่งไม่ไหวฮะต้องย้อนกลับมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างที่บอก1คนด้วยนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีนะครับแล้วก็ตรวจสอบรถ2คันว่าใครคือผู้ครอบครองเพื่อดำเนินการทางกฎหมายกันต่อไปนะครับ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดระยองมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเนี่ยขับขี่รถตู้หรูเนี่ยนะฮะไปเสียหลักอันเนื่องมาจากว่าโรคประจำตัวเนี่ยกำเริบรถตู้เนี่ยเสียหลักเสียการควบคุมและก็พุ่งข้ามเกาะกลางและก็ไปตกอยู่ที่ข้างทางเจ้าตัวนี่บาดเจ็บเลยนะครับเหตุที่เกิดตอน 11 นาฬิกาเนี่ยเป็นภาพของตำรวจเมืองระยองพร้อมกับหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุหลังจากรับแจ้งบอกว่ามีรถตู้เนี่ยตกลงไปข้างทางบริเวณถนนเส้น 36 ขาออกเมืองตรงข้ามกับไทยวัสดุยระยองนี่นะครับในที่เกิดเหตุเป็นรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำตกลงไปข้างทางเนี่ยลึกที่2 เมตรล้อเนี่ยจมอยู่ที่โคลนในตัวรถเนี่ยไปพบชายยังไม่ทราบชื่อในตอนแรกอายุก็ไม่เกิน 45 ปีมีอาการเกร็งและก็ตาลอยหน่วยกู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลเป็นการเร่งด่วนและก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจังหวัดระยองเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถตู้คันดังกล่าวเนี่ยจะเลี้ยวเข้าร้านกาแฟแต่จู่ๆเนี่ยได้ขับพุ่งข้ามเกาะกลางและก็พุ่งตกลงไปข้างทางอย่างที่เห็นในภาพชิ้นส่วนต่างๆก็กระจายในพื้นที่นี่นะครับสอบถามพนักงานที่ไป ช่วยเหลือนะครับหน่วยกู้ภัยก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้บาดเจ็บมีอาการชักเกร็งหมดสตินี่นะครับเนี่ยปลุกไม่ตื่นเลยขณะที่เท้ายังเหยียบคันเร่งค้างไว้จนเครื่องยนต์เนี่ยตัดไปเองตรวจวัดความดันเนี่ยค่อนข้างจะสูงว่าอย่างนั้นคาดว่าน่าจะมีอาการจากโรคประจำตัวหลังจากให้ออกซิเจนก็อาการก็ค่อยๆดีขึ้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวฟังเสียงนะครับหน่วยกู้ภัยที่ไปช่วยครับ
เหมือนว่าน่าจะมีอาการชักแล้ววูบครับ ตอนนี้ปลุกไม่ตื่น แต่ว่าพอสะกิดเยอะๆเนี่ยเริ่ม
ก็รู้สึกตัว
รู้สึกตัวใช่ครับ ขาเนี่ยเหยียบคันเร่งอยู่ ครับจนเครื่องมันตัดไปเอง น่าจะมีโรคประจำตัวครับน่าจะเป็นความดันหรือเปล่าไม่รู้เพราะความดันที่วัดได้ที่แรกเนี่ยมันสูง
ก็สันนิษฐานว่านะครับผู้ที่ไปขับเจอเหตุเนี่ยน่าจะมีโรคประจำตัวและก็กำเริบขึ้นมาฉับพลันครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมคะมีกรณีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนมาเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีคนบาดเจ็บถึง5คนเป็นคนไทย2คนแล้วก็เป็นคนกัมพูชาเนี่ย3คนนะคะมากันเป็นครอบครัวนี่สภาพรถนะคะหลังจากถูกชนไปแล้วช่วงเช้าเมื่อวาน 8:40 น.ค่ะจุดที่เกิดเหตุคือถนนสาย 15 มุ่งหน้าอ่างเก็บน้ำดอกกรายอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะชาวกัมพูชา3คนที่บาดเจ็บชื่อนายณอายุ37ปีแล้วก็ภรรยาคือนางสาวเกียรติอายุ30ปีแล้วก็ลูกสาวชื่อน้องอิงฟ้าอายุ5ขวบนะคะบาดเจ็บโดยพ่อแม่เนี่ยกอดลูก5ขวบไว้แน่นเลยตกใจค่ะเด็กตกใจแล้วก็มีคนไทยบาดเจ็บอีก2คนชื่อนายดนุพลอายุ32นี่แขนขวาหักเลยนะคะส่วนอีกคนนึงคือนางสาวปพิชยาอายุ20ปีจุกแน่นที่หน้าอก ได้คุยกับทางนายณชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเขาขี่ซาเล้งเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างของเขาเนี่ยมากันกำลังจะไปทำงานก่อสร้างมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งแล้วรถสั่นควบคุมไม่อยู่แล้วหมุนเลยหมุนไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีที่วิ่งสวนมาจนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเนี่ยพบว่าเด็กเนี่ยมีบาดแผลที่คางแล้วก็ตามตัวนะคะจะเอาเด็กไปส่งรักษาแต่ปรากฏว่า พ่อกลับไม่ยอมนะคะชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยเนี่ยต้องมาเกลี้ยกล่อม พ่อจะไม่ยอมให้เอาลูกไปรักษาค่ะคุณผู้ชมลองฟังเสียงในณคนบาดเจ็บหน่อยนะคะ
พาเด็กอะไป พี่ไม่ต้องกลัวหรอก ทำไมไม่อยากพาลูกไปหาหมออะเพราะอะไร เนี่ยเขาเจ็บคางนะเขาบอกเขาเจ็บ เห็นไหมนะเขาบอกเขาเจ็บนี่เห็นไหม พาลูกไปหาหมอเถอะไม่ต้องกลัวหรอกพี่
ยังไงก็ไม่ยอมค่ะคุณผู้ชม
ครับ
กู้ภัยก็เลยต้องยอมแทนนะคะเลยบอกว่างั้นไปสังเกตอาการก็แล้วกันนะมีอะไรก็แจ้งกู้ภัยมานะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ทางตำรวจสภ.นิคมพัฒนามาเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยว่าครอบครัวนี้เข้าเมืองมาอย่างถูกต้องมีใบอนุญาตทำงานหรือไม่ค่ะ
ครับ
อืม
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปสูบน้ำออกจากบ่อเพื่อจะจับปลาปรากฏว่าไปเจอโครงกระดูกนะครับคาดว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของพระที่หายไปเมื่อ6 เดือนที่แล้วนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งเหตุนะครับบอกว่าไปเจอโครงกระดูกและกะโหลกมนุษย์ หลังจากชาวบ้านเขาสูบน้ำหาปลาในคูเมืองทิศตะวันตกที่วัดวิมลนิวาสอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยที่เกิดเหตุเป็นคลองน้ำที่ถูกสูบน้ำขึ้นมาจนเกือบแห้งแล้วอยู่ใกล้กับริมฝั่งพบโครงกระดูกและกะโหลกศีรษะของมนุษย์โดยสภาพไม่มีชิ้นเนื้ออยู่แล้วนะครับ คาดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะตายมานานแล้วนะครับ จากการสอบสวนนายเทิดศักดิ์ให้การบอกว่ามาตั้งเครื่องสูบน้ำในคลองข้างวัดเป็นวันที่3พอน้ำแห้งก็ลงไปเคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมจับปลา นะฮะ ก่อนจะพบโครงกระดูกแล้วก็กะโหลกศีรษะของมนุษย์จึงโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะฮะต่อมาทางตำรวจก็ออกสืบสวนนะครับ แล้วก็ทราบจากทางผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณศิริลักษณ์แสงมุกบอกว่าโครงกระดูกและกะโหลกที่พบนั้นน่าจะเป็นของพระสุขแก้วโยธาอายุ60ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเสรภูมิ โดยก่อนหน้านี้พระสุขแก้วโยธาเนี่ยได้เข้าบวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติและจำพรรษาอยู่ที่วัดวิมลแห่งนี้ หลังจากนั้นนะก็ได้หายตัวไปนานประมาณ6 เดือนแล้วนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครทราบว่าไปไหนนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาทางตำรวจได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ประมาณตี 4โอ้โหนี่กล้องวงจรปิดนะฮะ บันทึกภาพได้นานถึง6 เดือนเลยนะครับ พบว่าพระสุขแก้วโยธาได้เดินออกมาจากวัดโดยมีผ้าเช็ดตัว โดยในมือ ถือขันน้ำนะฮะ อาจจะออกมาตักน้ำหรือมาทำธุระอะไรแถวนี้หรือเปล่า จากนั้นพลัดตกลงไปจมน้ำเสียชีวิตนะฮะส่วนสาเหตุตอนนี้ก็ได้ส่งชิ้นส่วนกระดูกตรวจสอบเพื่อความชัดเจนต่อไป แต่ตอนที่หายไปไม่มีใครทราบจนกระทั่งมาเจอโครงกระดูกมนุษย์ แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลัง ก็พบว่าเนี่ยน่าจะเป็นโครงกระดูกของพระสุขแก้วโยธา
ค่ะ
พระที่หายไปนานถึง6 เดือนนะครับ
อืม